สบายดีทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมน้องยูในช่องน้องแฝดบอมยูเด้อจะขอขอโทษขออภัยเนาะอาจจะสดนิดนึงเพราะว่าพ่อหันเฮ็ดเวียกพ่อหันเสียส่วนเสียจกอยู่เนาะ มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูสิพาพี่พี่ เอฟ ซี มาเบิ่งธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่พ่อมอบให้ตั้งแต่ตอนน้องบอมน้องยูยังน้อยๆไปเลยเนาะบ่แม่นน้อยแล้วไอ้ก็เยอะเติบแล้วเนาะ
จบมเจ็ด
แต่ว่าเฮาหันเริ่มก่อสร้างเริ่มเฮ็ดมากับมือเขาเองเนาะแต่ตอนมันยังน้อยๆเนาะว่ามันใหญ่มาซ้ำใดแล้วตอนนี้
หลังจบมเจ็ด มเจ็ด
ที่พาทุกคนไปเบิ่งเนาะแล้วก็ที่พาทุกคนท่านไป เสียหญ้าพร้อมเลยทุกคนนี่อยู่ข้างหลังเขานี่เองนี่ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่พ่อมอบหมายให้นะทุกคน
คือ ธุรกิจ ธุรกิจพันล้านแต่สมัยเดพุ่นแน่เนาะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็คือมาเลือดสิบล้านละตะกี้พันล้านวันนี้มาสิบล้าน
อีกอีก
<laughs> ค่าเสียหญ้าไปหญ้ามา
ตะกี้ท่านเขาปลูกท่านพันเจ็ดเนาะเสียหญ้าหันสามเสียสี่เทือนี่แหละยังเหลืออัน
อืม
พันพันสอง
แล้วก็ตายได้แล้วก็คือน้องบอมน้องยูซับได้
ห้าร้อยชื่อซับเนาะแล้วก็ชื่อตายอีก
นี่คือ
เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ
ยังรอดยังรอดกับขี้ข้านี่เนาะ มันรอดกับขี้ข้านี่
ป้าพี่น้อง อยากบอกว่าเยอะไหวขนาดเนาะ
อืมยื้อไว้เลย
หญ้านี่นะเยอะไหวขนาด <laughs> เขามาเสียตอนนั้นเขามาเสียเสียแล้วฝากเงินพอดีเสียแล้วหมดแล้วฝากนี่ก็ขึ้นมานำอีกโอ้ย
หญ้าขึ้นมานำอีกวันนี้ก็สิพากันมาเสียหญ้าเนาะบอกกันเลยทางหญ้าทางสวนยางตึบไปพร้อมกันสูงซ้ำกันเลย
ก็คือว่าส่วนยางเขานี่ก็คือคือว่ามันง่ายไหวเนาะ
คือ เออใหญ่ไวกว่าล่ะ
อันเบิ้งอันโตยี่แปะหามันน่ะ
อืม
อันนี้อันข้องพระเสียอีพอนะ อันนั้นตอนนั้นท่านใหญ่กว่าเฮาบัดนี้ของเฮาใหญ่กว่าเนาะ แต่ว่าของพวกเฮาที่ยังไม่ได้ติดตาเด้อตอนนั้นท่านตอนอันระหว่างที่เพิ่นติดตาท่านแม่นมันบ่ทันใหญ่เนาะมันบ่ทันใหญ่แล้วก็ตอนนี้มันใหญ่แล้วแล้วเฮาก็สิมาเสียหญ้าแล้วก็สิติดตาเนาะทุกคนติดตานี่ยังบ่ฮู้เนาะว่าไผสิมาติดให้เฮาก็ต้องรอติดตามเบิ่งเด้อว่าไผสิมาติดให้เนาะหรือว่าเฮาสิติดเองบ่
แต่ตอนนี้คือน้องบอมน้องยูต้องลงเสียหญ้าก็เนาะบาดภาพบรรยากาศมื้อนี้ก็คือแบบโอเคดีเลยเนาะบอมเนาะ
แม่ แต่
ฟ้าบดเต็มใจเนาะ
แม่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าฝนสิลงมามื้อใดเนาะ
ฝนจะลงมาตอนใดอย่างที่
ฟ้านี่ห้องคืนทะลึ่งอยู่แต่บ่ฮู้ว่าฝนสิมามื้อใดอยู่ทุกคน
ลงตอนใด
เออลง
มือใด
เบิ่งหญ้านี่น่ะสูงแท้สูงว่ะ เนาะ จะว่าเพียงหัว
เอาผ้ามาทางเลยซะ
เนาะ
คือน้องบอมน้องยูหากระเสียไประยะที่แบบอ่าระยะ
ง่ายๆแท้ว่ะ บอก ระยะนั้นนั้นยามบ่ทันฝนเลยระยะนี้คือว่าที่ยามฝนได้แล้วก็ฝนตกลงมาตลอดเฮ็ดให้หญ้าโป่งขึ้นไหวแด้
อืม ยาหัน ป่งขึ้นไวแล้วก็ใหญ่ไว
แม่น ไปตอนนี้เราก็สิไปเอาจกเอาเสียมน้ำเออบ่แม่นเอาจกเนาะเอาอัน
แวก
จาเอาจากับแวกมาเสียหญ้าก่อนเนาะให้พ่อตอนนี้ให้พ่อเสียทุกคน
แวกจ้า
แม่พอรับลูกอีกที
ตอนนี้เขาก็จับจกจับเอ้ยมีจกอีกสวะจับจ่ากับแวกมาผู้ละอันเลยเนาะลงมือเสียค่ะพี่น้องโอ้ตึบแพ้ตึบว่า จะได้พี่เข้าไปเสียแหละแบบนี้นะ คือความมันตึบแห้งขนาดบุ้งไหมบึ้งไอ้น้อยนี่ไอ้ไอ้ขึ้นก็ขึ้นแท้ขึ้นว่าน้องไหมบึ้งไอ้บ่ขึ้นก็บ่ขึ้นอย่างนี้แหละ โอ้
ใช่มันจะขึ้นไปกัน
จักเดือนแล้วบ่บอมเฮาบ่ได้เสียนี่ เฮาเสียเดือนนั้นหัน
ครึ่งปี
ครึ่งปีเว้าบ้าเผากับบอมมาเสียตอนอีพอเจ็บหัน
ตอนลูกเขาเจ็บ
เอา เอาเอาอีกกระเดเพิ่นว่า
หกเดือนเจ็ดเดือนละ
เอาอีกกระเดเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นว่าได้มาเสียนำเข้าเอ้าเพิ่นว่าหี
ว่าเจ็บมันนี่มันมันจะเดือนละนี่เจ็ดเดือน้
ได ผู้นี้จะเจ็บใกล้สิเศร้าแล้วเฮามาเสีย
ลมแล้ว
ลมแล้ว เสียอุ้ยไปเวียงมาแล้วเฮาพากันมาเสียพาเจ้าไปหกกุงโม่เวียงนั่นละ ประมาณช่วงเดือนห้าแหละ
หกเดือนเจ็ดเดือน
โอ้โห
ครึ่งปีละ
โอ้โห เกินไปไหม เขาแห้งแบบนี้นะ เสียแต่ละเทือกระซับไปแล้วเทือหนึ่งก็สิบปลายต้นสามปลายต้นเนาะ
เฮ็ดเนาะ
<laughs> เออ เฮ็ดมาเรียบร้อยละ ประมาณนี้พี่น้อง ความตึบแหง เสาะจนบ่เห็น
เริ่มแล้ว ก่อนสิเห็นที่ดินบ่แม่นง่าย
เออก่อนเห็นงาน
นี่ คือน้องยูก็เสียไปป้าตึบขนาดเนาะยานี่เนาะ
นะ หาจะเห็นน้อยเดียวได้สิดี
โอ้เอาจริงเอาจังได้เสียยามือนี่นะ เข้าอยู่อะพอ เข้าอยู่อะอยู่
เออ ลองสับตีนเนาะ
อืม หันจับตีนเข้าก็คือว่า มันเข้า
ให้มันเหือน
ให้หมดเหือนอีกสิให้ได้ให้หมดเหือน
เมื่อยได้ขี่ยาเข้าไปค่ะ
ลกเอานี่เป็นปีมันบ่จังแล้ว
ลกยากโคตรลกเนี่ยโอ้เกือบขาดมาเนี่ย
เอาดีๆได้ต้นใหญ่ได้อยู่
ลูกคนแม่
โอ้ต้นใหญ่ขนาดเนาะ
บ่เพื่อมึงต้นน้อยมึงก็แม่ต้นใหญ่นะบ่มึงต้นน้อย
ว้า อ้ายหาจะขึ้นบ่หั่นน่ะ
ไปที่เดิมซะ
ต้นทอโปมือทอซองยิวพี่ก็มี
ซับเอาละพุ่นน่ะ
โอ้ต้นเยอะได้อีพอซับเอาหั่น เฮาก็ขึ้นมาเบิ่งแม่แต่งกินเนาะเอาบ่แม่นเบิ่งแม่แต่งกินเนาะ เฮาก็ขึ้นมาแต่งกินช่วยแม่เนาะคือให้น้องอยู่กับพ่อหัน ขุดเออเสียท่าบ่แม่นขุดเลย <laughs> ตอนนี้แม่ก็สิมาเฮ็ดกินเนาะแม่เฮ็ดหยังกินแม่
เห็นลาบเป็ด
อันนี้คือลาบเป็ดเนาะเมื่อคืนนี้ค่ะเป็ด <laughs> เป็ดอันนี้เป็ดเฮาเลี้ยงเองเนาะมันแท้ มันว่ะ อ๋อซีนยั่วๆ เดี๋ยวน้องบอมสิขอตัวเฮ็ดซอยซีนช่วยแม่ก่อนเนาะละ เฮาก็สิไปเสียหญ้าหลังจากที่ซอยซีนกินข้าวแล้วนะทุกคน
ให้เดือน
ตอนนี้เฮาก็ได้แต่งกินแล้วแล้วเนาะกำลังจะมากินข้าวแล้วทุกคนน้องอยู่ก็ได้ขึ้นมาพ่อก็ได้ขึ้นมาเนาะ
มีแต่หญ้ายุบ หกแค่หกว่าหาแต่เห็นซ้ำอันตัวอันซ้ำควายตัวจีนายแหละ <laughs> เชี่ยอ้อมไปอ้อมมาอย่างนั้นแหละ
นี่ อาหารของเฮามื้อนี้ก็คือจะมี
ลาบ
ลาบมีแกงแล้วก็ มะเขือกับ
เออเพื่อ
หั่นแล้วบ่มะเขืองหั่นบ่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
ก็ลืม ลืมชื่ออัน มะแขวน
อืม
คม
หัวใจแม่เดี๋ยวนี้ทักมันเป็นยังโรคอะ มันจะเบาแล้วมันจะเบา
โอ้ตอนนี้แม่ก็ได้มาลงมือเองแล้วนะทุกคนคือพ่อหลังจากที่เรากินข้าวหันพ่อก็พาพ่อหันก็ไปอัน ตัดหญ้าตัดหญ้าคันนาเนาะ แม่หันก็ลงมาช่วยน้องบอมน้องยูเสียโอ้ตึบพิลึกพิลู
หมดเช้าเสียได้แต่สำนึกแปลน
เมื่อเช้าน้องยูเสียได้ได้ซ้ำนั้นเนาะ
มันบ่ไปบ่มานะมันตึบแห้งนะถ้ามันตึบน้อยก็ค่ะมันตึบผัดสูงอีก ให้ให้ให้นะมันแล้วนี่ก็สิให้อยู่นะ
ให้แห้งๆเลย <laughs> แล้วก็เอาน้ำมันเอาน้ำมันมาหวดพร้อม <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวน้องบอมกับซิช่วยแม่กับน้องยูกันเนาะเพราะว่าจะได้หิบหิบเล็งเสียเนาะเพราะว่า มัน
บ่ได้มาอีกนี่
มื้ออื่นไปสิเลย
ห่อข้าวต้มเลย
เออเนาะใกล้สิฮอดเข้าใกล้สิอันเข้า
ห่อข้าวประดับดิน
ฮอดฮอดยามเข้าประดับดินแล้วเนาะ เป็นจังใดเฮาก็สิมา อีกจักมือเด้อเฮาก็สิไปเฮ็ด เข้าประดับดินแล้วบัดนั้นต้องรอติดตามเบิ่งเนาะทุกคนว่าจะเป็นจังใดเนาะปีนี้เนาะ
ป้าจะภาพ <laughs> อ๋อพี่น้องฮ้อนที่ฮ้อนว่าคือแบบเพิ่นบอกแล้วเนาะว่า
เมื่อย
อ่าสู้แดดสู้ฝนอีหลีเนาะตอนนี้ฝนก็ตกฟ้าก็แดดเนาะเมื่อยแฮง
คือฝนเมื่อกี้นี่ฝนตกแห้งเนาะฝนตกแล้วเพิ่นนึงกับฟ้าแดดบัดนี้ฝนตกแดดฟ้าแดดได้พร้อมกันเลย
อืม แม่นคือแบบฮ้อนแฮงเนาะตอนนี้ก็ได้ ก่อนสิได้ขนาดนี้ก็บ่เป็นเรื่องง่ายพี่น้องเอ้ยรู้สึกแบบแปนหูแปนตาแฮงเนาะนี่ นี่แปนแฮงเนาะเราก็ได้อยู่ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็คือ บอกเลยว่าตั้งแต่เช้ามายังบ่ได้พักเลยเนาะเล็งเอาเล็งเอาเล็งเอายังบ่ได้ขึ้นพักจักบาทเลยตอนนี้ก็เฮาสิเอาขี้เหงื่อหอบเป็นกองเป็นกองไว้ก่อนพี่น้องฮ้อนแน่ฝนกระตกอีกจักแม่นอีหยังฟ้าฮ้อนฝนตกแปลกๆเนาะ อู้ต้นนั้นตัวตังทะเลอยู่ โอ้ก่อนสิได้มาระดับนี้ก็บ่เป็นเรื่องง่ายยังอีกครึ่งหนึงกายครึ่งเนาะบึงเทศกันบึงเนาะ นี่ไอ้นี่คือแบบแปดแหงแม่นบ่พี่น้องนี่เลี้ยวมาบึงแบบต้นยางก็สูงเฮงกันเนาะเลี้ยวเลี้ยวมาบึงทางพี่ตึบแหงพุ่นนะ โอ้ยบึงความตึบมันก็ฮู้เลยเนาะว่าเป็นครึ่งเป็นครึ่งจนสิท่วมสวนยางจนท่วมสวนจนท่วมต้นยาง
เมื่อย ทุกคน
เมื่อยแหงพี่น้อง
ตั้งแต่เช้าเนาะ
ตั้งแต่เช้าจำแรงเป็นเวลา
ตอนนี้คือเป็นเวลาหนึ่งโมงสี่สิบสองนาที
โอ้โหเกือบหมดสองโมงยังไม่ได้กินข้าวสวยแล้วก็ยังไม่ได้พักตั้งแต่เช้าแต่ตอนเช้าตื่นมาเขาก็พากันมาเล้ง
อ่าเขาก็ลงขึ้นกินข้าวค่ะดิ
เออขึ้นข้าวกินข้าวลงมาเล้งแล้วก็ขึ้นกินข้าวเนาะพี่น้อง
มันตึบแหงเนาะตึบแท้ตึบว่ะ
แม่ แม่ก็จนบอกว่ายอมแล้วเด้อแม่เมื่อยแม่ขอไปพักก่อนแม่จนเมื่อยแหง คือบอกตึบอีหลีได้พี่น้องเอ้ยจะกี่เดือนหนึ่งแม่หันอันตอนแรกน้องบอมน้องอยู่เสียเสียแล้วกับหญ้ากำลังขึ้นอีกแม่พัดมาว่านปุ๋ยเลงเสือหญ้าปุ๊ดขึ้นบอกอย่างเงี้ย
หญ้าก็ขึ้นยางก็ขึ้น
โอเคเนาะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะลาไปก่อนเพราะว่าเมื่อยแหงอยากกินข้าวแล้วสิขอตัว
แม่นเขาจะขึ้นไปกินข้าวแล้วก็
ไปกินข้าว
สิพากันพักผ่อนหน่อยนึงเนาะ
แล้วก็ลงมา
แม่นเป็นจังไดถ้าว่าอันเฮาก็สิมาเสียอีกเนาะถ้าถ้าว่าบ่มาเสียก็คือสิไปลงสวนเนาะทุกคนเพราะว่าสวนเฮายังบ่ปลูกกันแล้วคือยังหอมลาบกับหอมบัวสิไปซอกมื้อนี้สิไปซอกมาปลูกมันแล้วสำหรับทุกคนโอเคเนาะทุกคนตอนนี้น้องบอมน้องยูก็จะขึ้นไปพักผ่อนไปกินข้าวกินน้ำเนาะเพราะว่าพ่อแม่ก็ยังท่าเฮาอยู่ถ้าเฮาบ่ขึ้นไปพ่อแม่ก็บ่กินอีกเนาะ <laughs> แต่โอเคคลิปวิดีโอนี้น้องบอมน้องยูก็ต้องขอขอบใจทุกทุกคนโอ้มือต้องขอโทษขออภัยน้องส้มมือด้วยเนาะต้องขอขอบใจทุกทุกคนที่เข้ามารับชมแต่ต้นจนจบคลิปเนาะแล้วก็ขอวอนให้พี่พี เอฟ ซี อย่าข้ามโฆษณาของน้องบอมน้องยูเด้อเพื่อที่เป็นรายได้ให้อีก
เสริม
แม่นเป็นรายได้เสริมให้พวกเราอีกแห่งหนึ่งเนาะ กับคลิปวิดีโอนี้น้องบอมน้องยูจะขอ อ่าลาไปก่อนเนาะก็ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับวิดีโอนี้จะขอตัวไปก่อนสบายดี